สวัสดีครับ เฮ้ยจริงเหรอ by play มาแล้วครับ กับมหากาพย์สุดยอดอลังการ God of War นะครับ ก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาถึงลำดับที่ 4 ของไทม์ไลน์นะฮะ ซึ่งในภาคนี้ก็คือ Ghost of Sparta นั่นเองนะฮะ โดยในตอนแรกนะฮะ ภาคนี้เนี่ยเคยวางจำหน่ายให้กับเครื่อง PSP ที่เป็นเครื่อง handheld มาก่อนนะครับ ในภายหลังครับ ก็มีการนำมารีเมค remaster ร่วมกับภาค Chain of Olympus ที่เคยลงให้กับเครื่อง PSP เช่นเดียวกันนะครับ มัดรวมทั้ง 2 ภาคแล้วขายอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะครับ ภายใต้ชื่อว่า God of War Origins Collection แต่ก่อนอื่นเลยฮะ เราจะมาชมเนื้อเรื่องของภาค Ghost of Sparta กันก่อนเลยดีกว่าครับคำเตือนอันนี้ 18 บวกแน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่เหม่งเคโทสเราโหดเหลือเกินนะครับ ภาคนี้ก็ยังโหดเหมือนเดิม ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับภาค Ghost of Sparta นี้นะครับ จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาค God of War ภาคแรกเลยนะฮะ โดยเคโทสนะครับได้นั่งบัลลังก์เทพแห่งสงครามแทนที่เอลิสนะครับที่พี่เหม่งเนี่ยเพิ่งสังหารไปในตอนท้ายของภาคแรก แต่แล้วภาพในอดีตที่เคโทสนะครับเคยสังหารลูกเมียของตัวเองนะฮะก็ยังตามมาหลอกหลอนอยู่เรื่อยๆ พี่แกก็เลยตัดสินใจฮะฝ่าฝืนคำแนะนำของอาทีนาฮะด้วยการเดินทางกลับไปขุดคุยอดีตอีกครั้งที่วิหารเทพโพไซดอนครับซึ่งตั้งอยู่ในนครแอตแลนติสนะครับระหว่างที่เคโทสเนี่ยกำลังเดินทางข้ามทะเลนะฮะก็ได้เผชิญหน้ากับอสุรกายซิล่าโดยซิล่านะฮะได้โจมตีเรือของเคโทสนะครับจนพังยับที่บริเวณชายฝั่งของแอตแลนติสนะครับหลังจากที่พี่เหม่งฮะตามสู้เจ้าซิล่าเนี่ยฮะกันต่อในเมืองสุดท้ายเคโทสก็ปลดชีพมันลงได้ครับต่อมาเคโทสก็เดินทางนะฮะถึงด้านในของวิหารโพไซดอนครับและได้พบกับคาลิสโตหรือผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้าของเคโทสนั่นเองฮะแต่คุยกันได้ไม่ทันไรฮะคาลิสโตก็ดันกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดและเข้ามาพุ่งทำร้ายเคโทสครับด้วยเหตุนี้เคโทสเลยต้องจำใจต้องฆ่าแม่ตัวเองอีกนะฮะโอ้โหสุดยอดเลย และก่อนที่คาลิสโตนะฮะจะสิ้นใจครับก็ได้กระซิบบอกเคโทสว่าพ่อแท้ๆของเขานั้นเป็นใครนะฮะพร้อมทั้งบอกว่าดีมอสน้องชายของเคโทสนั้นยังมีชีวิตอยู่ครับซึ่งเคโทสต้องออกไปตามหาดีมอสให้พบก่อนจะเล่าถึงเนื้อเรื่องต่อจากนี้นะฮะเราจะมาขยายความถึงเรื่องในอดีตระหว่างเคโทสกับดีมอสกันก่อนนะฮะ โดยในอดีตครับเคยมีคำทำนายฮะกล่าวไว้ว่าโอลิมปัสเนี่ยจะไม่ได้ล่มสลายเพราะการแก้แค้นของพวกไททันครับแต่จะถูกทำลายด้วยน้ำมือของนักรบผู้หนึ่งที่มีตาสัญลักษณ์อะไรบางอย่างบนตัวฮะคราวนี้บรรดาเทพบนโอลิมปัสโดยเฉพาะซุสกับเอลิสเนี่ยก็เชื่อว่านักรบคนนั้นต้องเป็นดีมอสน้องชายของเคโทสแน่ๆเพราะดีมอสนั้นมีปานแดงอยู่บนใบหน้าและลำตัวมาตั้งแต่เกิดครับจากนั้นเอลิสกับอาทีนานะฮะก็เลยโผล่ไปหาเคโทสกับดีมอสในวัยเด็ก ที่กำลังซ้อมวิชาการรบอยู่ฮะแล้วก็จัดการลักพาตัวดีมอสมาเคโทสก็พยายามที่จะเข้าไปขัดขวางเอลิสนะฮะแต่ด้วยความที่เป็นเด็กฮะและยังไม่มีพลังอะไรจะไปต่อกรครับก็เลยโดนเอลิสนะอัดกระเด็นไปพร้อมกับได้แผลเป็นบริเวณเบ้าตาขวามาด้วยนะครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะโดยเอลิสเองก็คงคิดว่าจะฆ่าเคโทสทิ้งตั้งแต่ตอนนั้นครับแต่อาทีน่าก็ห้ามไว้เสียก่อนครับต่อมาดีมอสก็โดนจับไปขังไว้ในภพแห่งความตายและก็ถูกธานาทอสที่เป็นเทพในภพนั้นนะฮะจับไปทรมานมาตลอดในขณะที่พี่เหม่งก็เสียใจครับที่ช่วยดีมอสไว้ไม่ได้ฮะก็เลยทำการสักใบหน้าและร่างกายให้เป็นเส้นสีแดงนะฮะเพื่อที่จะเป็นการรำลึกถึงน้องชายตัวเองนับตั้งแต่นั้นมา
Deimos. Kratos! Deimos! Where are you? Come home, my sons!
กลับมาในเนื้อเรื่องในยุคปัจจุบันกันต่อนะฮะเคโทสก็ได้เดินทางกลับไปบ้านเกิดของเขาครับที่อยู่ในสปาร์ตาเพื่อตามหาเบาะแสเกี่ยวกับดีมอสจนทราบว่าดีมอสนั้นถูกจองจำและอยู่ในภพแห่งความตายฮะครั้นพอพี่เหม่งเนี่ยจะไปถึงที่นั่นและปล่อยตัวน้องชายออกมาได้ดีมอสกลับโกรธแค้นครับที่เคโทสปล่อยให้ตนเองเนี่ยต้องโดนทรมานมาอย่างยาวนานจนพุ่งเข้าทำร้ายเคโทสอย่างไม่ยั้งเลยฮะซึ่งเคโทสก็ปล่อยให้น้องชายนะฮะทำร้ายจนตัวเองที่บาดเจ็บหนักเลยครับโอ้โหชีวิตนี่น่าสงสารจริงๆครับพี่เหม่งเราแต่สุดท้ายแล้วฮะธานาทอสก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วจับตัวดีมอสไปพี่เหม่งเคโทสของเราก็เลยไล่ตามธานาทอสไปยังหน้าผาสูงแห่งหนึ่งพร้อมกับช่วยดีมอสได้อีกรอบนะฮะคราวนี้สองพี่น้องจึงร่วมมือกันต่อสู้ในศึกชี้ชะตากับธานาทอสผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความตายฮะโดยในระหว่างการต่อสู้เนี่ยดีมอสได้พลาดท่าครับถูกธานาทอสบดร่างเข้ากับหน้าผาจนตายทำให้เคโทสนี่โกรธมากครับและระเบิดพลังความแค้นจนปลดชีพธานาทอสได้สำเร็จครับโอ้ยชีวิตเสียทุกคนในครอบครัวจริงๆครับพี่เม่งเคโทสนะครับได้นำร่างของดีมอสนะมาฝังรวมกับคาลิสโตนะครับโดยมีอาทีน่ายืนอยู่ข้างๆซึ่งนางก็ได้บอกกับเคโทสว่าพี่เหม่งของเรานั้นพร้อมสำหรับความเป็นเทพเจ้าแล้วนะฮะและเธอพยายามจะมอบความเป็นเทพเจ้าให้แก่เคโทสแต่เคโทสกลับปฏิเสธฮะและประกาศว่าเหล่าเทพบนโอลิมปัสจะต้องชดใช้ต่อสิ่งที่ทำกับครอบครัวของพี่เหม่งอย่างสาสมโอ้โหสุดยอดเลยอะพี่เหม่งในขณะที่อาทีน่านะฮะก็ได้แต่ยืนมองเคโทสนะครับเดินจากไปโดยทำได้เพียงพูดเบาๆว่าอภัยให้กับข้าด้วยน้องชายข้าและก็จบเรื่องราวของภาค Ghost of Sparta ไปเพียงเท่านี้นะครับโอ้ยชีวิตแสนเศร้าจริงๆ
Forgive me, brother.
แถมกันสักนิดนึงนะฮะก่อนจะจากกันด้วยเรื่องย่อของเทพธานาทอสนะฮะโดยตามตำนานกรีกแล้วเนี่ยธานาทอสก็เป็นเทพแห่งความตายเหมือนกันในเกมเลยฮะแม้ว่าชื่อของธานาทอสเนี่ยจะถูกพูดถึงค่อนข้างบ่อยฮะแต่พอเวลาที่ผู้คนนึกถึงอะไรเกี่ยวกับความตายเนี่ยตามตำนานกรีกเนี่ยชื่อของเทพเฮดิสเนี่ยฮะมักจะลอยมาก่อนเสมอเลยนะฮะก็ถ้าภาษาเซนเซยาก็ฮาเดสนะฮะธานาทอสก็มีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเฮดิสเนี่ยฮะเป็นเทพที่ดูแลโลกใต้พิภพและข้องแวะกับวิญญาณคนตายเป็นหลักนั่นเองนะฮะจึงไม่แปลกใจเลยฮะที่เราจะคุ้นชื่อของเฮดิสมากกว่าธานาทอสครับเทพธานาทอสนะฮะเป็นบุตรของเทพีนิสนะครับที่เป็นเทพีแห่งยามราตรีนะครับกับเทพอีลิบอสที่เป็นเทพแห่งความมืดนะครับโดยธานาทอสเองเนี่ยก็มีพี่น้องฝาแฝดคือเทพฮิปนอสนะครับผู้เป็นเทพแห่งการหลับไหลด้วยครอบครัวนี้เขาก็ดีนะฮะเป็นมืดๆหลับๆไหลๆอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหชัดเจนจังเลยนะฮะครอบครัวนี้ <laughs> อย่างในโลกความเป็นจริงนะฮะก็มีการนำชื่อของธานาทอสนะครับออกมาใช้อ้างอิงในแวดวงวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับและแวดวงการแพทย์ด้วยยกตัวอย่างนะฮะอย่างโรคธานาโทโฟเบียนะครับซึ่งเป็นอาการของผู้ป่วยที่กลัวศพคนตายหรือภาพสุสานในระดับรุนแรงคือการเห็นแล้วเกิดกลัวขึ้นมาทันทีฮะและผู้ป่วยที่มีอาการนี้ฮะก็จะกลัวแค่เวลาเห็นภาพศพหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความตายครับแต่จะเป็นคนละประเภทกับอาการกลัวการตายนะครับไอ้เรื่องกลัวศพคนตายหรือว่ากลัวการตายอะไรนี่นะฮะผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ผมกลัวเธอไม่ตายนี่แหละครับว้าย ไม่ใช่แหมอันนี้พูดแทนคุณพ่อบ้านนะครับ <laughs> เอาละครับนั่นก็เป็นบทสรุปของเนื้อเรื่องใน God of War ภาค Ghost of Sparta นะฮะที่จบลงไปเรียบร้อย เพื่อนๆคนไหนนะฮะอยากจะหาเกมภาคนี้มาเล่นนะฮะก็ยังพอสามารถซื้อแบบที่เป็นแผ่น God of War Origin Collection นะฮะซึ่งเป็นการมัดรวมภาค Chain of Olympus และ Ghost of Sparta ที่เคยลงให้กับ PSP มา remaster ใหม่บน PS3 หรือจะซื้อแยกภาคนะฮะแบบ digital download บน PlayStation Store แล้วแต่เลยนะฮะเอาที่ชอบเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play นะฮะพฤหัสหน้ากับบทสรุปเนื้อเรื่อง God of War ภาค 2 ครับซึ่งเป็นเนื้อเรื่องลำดับที่ 5 ของไทม์ไลน์สำหรับวันนี้ผมเซียนออโตแล้วทีมงาน Play ลากันแล้วนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station